ตื่นมานะครับเอ๊ะทำไมมันลุกไม่ขึ้นมันเวียนปึ๊บเวียนมากนลเวียนเวียนจิดมากเลยรู้เลยว่าใช่แล้วบ้านหมุนเป็นอย่างนี้นี่เองมันลุกไม่ขึ้นเลยครับน่ากลัวนะครับบ้านหมุนนี่แบบมันที่ขึ้นจะทำอะไรไม่ได้เลยไงต้องนออย่างเดียวคนไม่เคยเป็นเนาะพอเป็นมาแล้วมันก็รู้สึกแบบไม่สบายตัวนะไม่ง้ไม่สบายตัวครับแค่ทานในวันแรกวันแรกสองวันแรกเนี่ยก็รู้ว่าอืม ยากรดีอันนี้จริงๆนะถ้าคนบ้านเป็นบ้านหมุนเนี่ยมะลุกมาจะลุกไม่ได้เลยนะมันที่สามเลยประมาณนี้คะจะลุกได้เลยจริงๆนะแค่กระปุกแรกอะ่ะดีเลยเตัดปัญหาเรื่องบ้านหมุนนะ่ไม่ต้องกลัวเลยฮะอตอนนี้ดีๆมากเลยครับใครที่เป็นน่ยนะผมอยากให้ทานยูคอนี่ไม่ใช่แกล้งชมหรือออยากให้ทานดูจริงๆเพราะว่ามันเป็นยาที่ดีแล้วก็ทานทุกวันต่อเน,นื่องให้ทุกวันรับรองจะดีขึ้นครับยูคอร์นี้มันเกินคุม้มครับ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานแบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอคอมบุรีค่ะจังหวัดนครราชสีมานะคะใครนะคะที่มีอาการของโรคบ้านหมูน,นะคะหยุดฟังคลิปนี้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะชิวอยู่กับเจ้าของสวนนะคะที่มีอาการแบบนี้เช่นกันเนื่องจากต้องดูแลสวนนะคะแล้วก็มีอาการแบบนี้แต่ว่าจะทํายังไงนะคะจนมาเจอบาลานยูคอเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะว่าที่ผ่านมานะคะอาการเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วส่งผลกระทบต่อการดาเนินชีวิตยัยงไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เลยค่ะสวัสดีค่ะเชิญครัเดี๋ยวช่วยแนะนาตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออ นเออผมชื่อยงยุทธชัดลุงโลดครับอายุหออายุ62ปีครับพี่ยุทธขาก่อนที่มาเจอบรลานยูคอมีอาการบ้านหมุนมานานเท่าไหร่ละประมาณเดือนหนึ่งฮะประมาณเดือนหนึ่งก่อนหน้านี้ไม่นานมากวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ยุทธที่เราเพิ่งรู้ตัวว่าเรามีอาการบ้านหมุนพอตื่นมานะเอ๊ะทำไมมันลุกไม่ขึ้นมันเวียนปึ๊บ เ <c oughs> วียนมากเลยเวียนเวียนศีรษะมากเลยก็เลยแบบลุกไม่ขึ้นเลยฮะแล้วตอนนั้นพี่ยุทธอยู่กับใครอะอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวฮะอ, <c oughs> อยู่คนเดียวก็ค <c oughs> ือนอนสักพักอาการค,ค่อยๆดีขึ้นใช่ฮะต้องนอนสักพักหนึ่งนอนทิ้งตัวสักพักหนึ่งแล้วพอดูอาการพอค่อยชัวร์ก็ค่อยๆลุกค่อยๆขย,ยับช้าๆครับตอนนั้นพี่ยุทธรู้เลยป่ะคะว่าเอออันนี้มันคืออาการของโรคบ้านหมุนหรือว่าเออฉันทํางานหนักคืออันนี้ผมเคยได้ยินเข้ามาว่าพวกพี่ๆเนี่ยก็บอกว่าระวังจะเป็นบ้านหมุนนะทางานหนักๆอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่คิดว่า ลุกไม่ขึ้นเลยครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะโรคบ้านหมุนนะการของโรคบ้านหมุนน่ากลัวนะครับบ้านหมุนนี่แบบมันคือมันจะทําอะไรไม่ได้เลยไงต้องรอนอย่างเดียว <ฮะ S 2> คนไม่เคยเป็นเนาะ <ห>พอเป็นมาแล้วมันก็รู้สึกแบบไม่ไม่ไมสบายตัวนะพ <หา S 2> ูดยังไงไม่สบายตัวครับแล้วพี่ยุทธ์ได้มีการไปไปพบแพทย์ไหมคะก่อนหน้านี้เคยเคยไปไปหานะหมอที่ที่โรงพยาบาลก็จ่ายยาทั่วไปแล้วอาการยังยังกลับมากวนใจพี่ยุทธ์อยู่เรื่อยๆไหมคะก็ยังมีฮะ <หา S 2> ก็ยังเป็นอยู่ <หา S 2> อยากถามว่ามันมันจะส่งผลกระทบต่อการทํางานของพี่ยุทธ์มากไหมถ้าสมมติว่าเรายังเป็นอยู่เรื่อยๆโอ้ยมากสิฮะเพราะว่าเราทํางานเนาะคนทํางานเนาะเราต้องคอยเปิดน้ําเปิดน้าลดน้ําสวนเงี้ยร่างกายไม่ดีสุขภาพไม่ดีนี่แย่นะ เราจะเดินไม่ได้จะอะไรไม่ได้เลยการทรงตัวมันจะไม่ไม่ได้เลยครับแล้วทีนี้พี่ยูก็เลยมีการเสิร์ชหาข้อมูลเสิร์ชหาครับเสิร์ชหาไม่ไม่ยากครับผมเิีว่ารักษาบ้านหมุนใน Google แล้วมันก็จะขึ้นมาเลยยูคอนี่ก็จะขึ้นมาเลยอ่าเจอยูคออันดับแรกเลยเจอเลยฮะเจอยูคอพอเจอยูคอเสร็จปั๊บเขาบอกให้เข้าไปดูแล้วเข้าไปดูแล้วก็อ่านศึกษาดูว่าคนคนคนที่เป็นบ้านหมุนอ่านดูคอมเมนต์ตอนแรกผมก็ก็ยังไม่ไม่แน่ใจเนะเพราะว่าแบบยาเขาจะดีไหมถ้าพูดถึงนะใช่ค่ะ ยาเขาจะดีไหมแล้วอย่างคืออ่านดูคอมเมนต์แต่ละคนแล้วส่วนมากคิดว่าน่าจะดีนะเพราะคอมเมนต์แต่ละคนนี่เขาบอกว่ากินแล้วหายอะประมาณนี้กินแล้วหาย ก็เลยลองสั่งมาทานดูแพ็ค3กระปุกฮะอ๋อสองแถมหนึ่งสองแถมสั่งสั่งมาเลยนะคะสั่งมาเลยครับสั่งเลยครับแล้วพี่ยุทธมีการทานวันละกี่เม็ดคะทาน1เม็ดก่อนนอนครับพี่ยุทธทานแค่1เม็ดวันละ1เม็ดเองหนึ่งเม็ดนะคะประมาณกี่วันคะที่พี่ยุทธรู้สึกว่าร่างกายมันมันมันเฟรชขึ้นมันรู้สึกว่าไม่ไม่ถ้าดีขึ้นจริงนะบอกไม่ใช่ว่าไม่ใช่มาเชียร์นะดีขึ้นจริงเนี่ยให้ทานไปวันแรกวันแรก2วันแรกเนี่ยก็รู้ว่าอืมยาก็ดีอันนี้จริงๆนะให้พี่ยุทธช่วยขยยาาาคววม่ มันดีหน่อยเพราะว่าพี่พี่ยุทธรู้สึกยังไงบ้างถ้าคนบ้านเป็นบ้านหมุนเนี่ยนะลุกมาจะลุกไม่ได้เลยนะ,<ฮ>ะมันจะลุกไม่ได้เลยพอเราทาเม็ดแรกสองเม็ดครั้งเม็ดที่หนึ่งเม็ดที่2เม็ดที่3าอะไรประมาณนี้นะจะลุกได้เลยคุา <พอ S 1> ลุกเร,ร็วลุกได้เลย <ฮะ S 1> ได้เลยลุกได้เลยเพราะธรรมดาถ้าเป็นอยู่นะมันมัน,ม,น,ม,น,ม,นมันจะไม่ได้มันจะต้องต้องนอนต้องนอนพูดง่ายๆเอาเอา่สามเม็ดแรกนี่ผมรู้ละผมต้องกินติดต่อกันผมทิ้งไม่ได้เลยยาตัวนี้ทิ้งไม่ได้เลยก็เลยทานติดต่อกันมาแล้วทานต่อเนื่องแค่กระปุกแรกอ่ะ อันจริงนะแค่กระปุกแรกอ่ะดีเลยแล้วตอนนี้พี่ยุทธทานมาประมาณกี่กระปุกละขึ้นกันนี้ขึ้นกระปุกที่สามนะครับอขึ้นกระปุกที่สามการนอนหลับเป็นยังไงบ้างพี่ยุทธโอ้ยเรื่องนอนนี่สบายมากแน่นอนไม่มีปัญหาเพราะว่าผมทํางานด้วยเนาะพูดง่ายๆผมทํางานด้วยก็เย็นมานี่แบบนอนสบายมากเลยครับตอนนี้คือพูดง่ายนะ เอ่อตัดปัญหาเรื่องบ้านหมุน<ฆ>นะ่ไม่ต้องกลัวเลยฮะตอนนี้ดีดีมากเลยครับเอางี้ดีกว่าอยากให้พี่ยูนาะช่วยฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้เผื่อเขากาลังหาข้อมูลแล้วมีอาการบ้านหมุนหรือคนที่เขารักมีอาการบ้านหมุนอยู่นะคะเผื่อว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกให้กับเขานะคะเป็นยาที่ดีมากเลยฮะใครที่เป็นนะผมอยากให้ทานอยู่ขอนี่ไม่ใช่แกล้งชมหรือใจอยากให้ทานดูจริงๆเพราะว่ามันเป็นยาที่ดีกินแล้วแล้วใช้เวลานิดนึงอย่าเพิ่งใจร้อนอย่างที่ผมบอกว่าเออใหม่ๆนี่เราเยอย่าอย่าเปลี่ยนอริยาหมดเร็วก็ค่อยทำก็ ต้องพยายามทานให้ต่อเน,นื่องทุกวันรับรองจะดีขึ้นครับอยู่คอตรงนี้ถ้ามีใครบอกว่าพี่ยุ้ยเป็นหน้ามา้าหรือเปล่าเขจาจ้างมาหรือเปล่าพี่ยุ้ย <c oughs> บอกว่าอะไรดีเนี่ยแตร์เมื่อกี้ผมจะพูดไม่กล้าพูดว่ามาถึงสวนผมนี่รับรองหน้าเลนเนี่ยท่าพนักงานคนน่ารักมากเลยมาถึงสวนผมนี่ผมยังเกรงใจมากเลยว่า ไม่ใช่หน้ามาอุตสาห์มาถึงส่วนผมนี่แบบไม่ใช่หน้ามาฮะยืนยันได้เลยหรือไม่ถ้าไม่ไงก็จะโทรที่่อมาถามผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับโอเคค่ะพิยุค่ะเต็ม10คะแนนให้แบรนด์ยูคอกี่คะแนนดีคะโอ้เกินร้อยครับโอ้ขอบคุณมากนะคะแล้วถามอีกคําถามนึ่อว่าราคาแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้ค่ะพ่ยุทคะถ้าพูดถึงราคาก็พอสมควรนะถ้าพูดถึง ไม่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 ถึงก็สูงมากใช่พอพอจับต้องได้ดีกว่าอย่างงี้เดียพอจับต้องได้ครับมันเกินคุ้มฮะลองซื้อมาทานดูคนที่เป็นบ้านหมุนนะไม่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 ใช่หน้ามาครับยืนยันนะก็วันนี้ขอบคนพิยุทธ์มากเลยนะที่เปิดใจให้บรัยูคอดูแลสุขภาพวันนี้น้องชิวก็เลยเอาริัยูคอมาบอกให้พิยุทธ์อีกสามกะปลูกเลยค่ะนะคะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพต่อไปอีกนานๆนะคะใครที่มีอาการบ้านหมุนนะคะต้องการปรับสมดุลภายในร่างกายนะคะหรือว่าต้องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆนนะะะคคก็สสาามรรถััั่่่งซื้้ออไดททททีตวแปเศ เลยนะคะเพราะว่ายูคอร์นะคะมีอโยมีฮาลานที่ถูกต้องค่ะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมากสูงกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะอย่าปล่อยให้เป็นหนักๆนะเราค่อยรักษาฮะวัาน้นาจะสายเกินไปก็ได้นะคะเคสหน้าจะจะมาที่จังหวัดไหนนะคะจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะมาแนะนําให้ฟังนะคะก็อย่าลืมติดตามได้ที่บลันแบรนะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะชีวและพิยุทธ์นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับขอบคุณมากครับ แต่ว่าไอ้ถ้าอยู่คอนี่ใจไงก็ว่าคิดว่าจะไม่ไม่ทิ้งนะจะทานตลอด่ผู้ถือเพราะว่ามันมันจุกห้ามมันเนาะพูดถือเนาะในอย่างคืออย่ากลับมาเลยนะอย่ากลับมาเลยนะล้วตอนนี้พี่ยุทธซื้ออาหารเสริมเนี่ยแฟนพี่ยุทธต่อต้านไหมคะหรือว่าอะไรไหมคะอุ้ยแฟนผมยิ่งสามส่วนใหญ่แฟนผมแฟนผมจะบอกเฮียเฮียอย่าประหยัดเลยเฮียก็แค่นี้แบบอะไรที่ดีใจ แฟนผมจะแบบพยายามเขาก็กลัวผมจะขี้เหนียวเงี้ย <c oughs> แฟนก็จะบอกว่าไหนที่ดีใส่ตัวเงียเงี้ย <c oughs> เงี้ย,ยกินไปเลยเฮียไม่ต้องมาประหยัดหลองนา <c oughs> อะไรเงี้ยก็เขจะแสดงว่าตอนนั้นเฮียก็ลังเลอยู่เหมือนกันคบไม่ไม่ลังเลได้ซื้อกิน,นว่าเพียงแต่ว,ว่าที่ลังเลนี่คือตอนนั้นบอกตรงว่ากลัวคุณภาพเนี่ยอ่าใ <c oughs> อย่างคือพูดง่ายๆนะไอ้ยังบางทีบางที่ื่อกี้ผมยืนยันเลยวว่าไอ้หน้าม้าอ่ะแล้วก็กลัวเป็นหน้าม้าไงครับค่ะแบบ จริงหรือเปล่าคุณเดือนนึงว,ว่าโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้เนาะพวกอคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็แนะาำ่ะก็เลยก็เลยทําให้เนี่ยออกมาถ่ายดีกว่ามากกว่าแบบที่จะให้คนไปเม้นในเพจอะไรเงี้ยตอนแรกเนี่ยแจ็คคืออย่างน,นะครับผมยังถามโบเลยนะผมแบบด้วยยามันดีอ่ะแจ็คถามโบอันนี้ยายาเมืองนอกเขาบอกเนี่ย <c oughs> ผมไม่รู้ไงเพราะไปกินแล้วม,มันมันมันดีไงมันหายไงมันหาย,ยาจริงๆนะแจ็คผมยังบอกเจอใครนี่จะบอกผมจะแนะนําเลยนะ ใครที่บอกถ้าผมบ้านหมุนลองกินตัวนี้นะผมจะบอกนะผมจะแนะนําดีใจมากที่ว่ามันหายเพราะยูคอนี้บอกตรงนะแจค็คเพราะว่าตะกอนตอนที่แฟนมาเนี่ยแฟนผมมานี่เป็นไงเฮียเขาจะเห็นบอยเขาจะเขาจะเห็นผมนะลุกขึ้นอะไรเงี้ยเฮียจะช้าอย่างงี้เดี๋ยวนี้นสบายฮนะปุ๊บลุกจะจะเอี้ยวจะทนนะจะ,จะได้เลยตะก,กอนไม่กล้านะตะก,กอนต้องค่อยจะช้าแฟนยังบอกว่าเออแต่ว่ายังงอย่าเพิ่งมั่นใจเนดะ <laughs> อะไรก็เราก็บอกไม่เป็นไรหรอก็เราก,เราก็เราก็จะพยายามทานต่อให้ต่อเนื่องนะครับ Продолжение